ผมได้ยินมันมาหลายคืนแล้ว เสียงร้องเพลงในป่าช้าเก่าแก่ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ ผมเองก็ด้วย แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันกัดกินใจผมแทบตาย คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจพกไฟฉายกับเครื่องบันทึกเสียงเดินทางไปที่นั่น เสียงเพลงยังคงดังแว่วมา มันเป็นทำนองเศร้าสร้อยหม่นหมอง ผมค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เงียบ เงียบ จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นโครมคราม ใครนะ เสียงกระซิบแผ่วเบามาจากด้านหลัง ผมหันขวับไปมอง เห็นเพียงความมืดมิด ผมรวบรวมความกล้าเดินหน้าต่อ จนเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าหลุมศพเก่าๆ เธอกำลังร้องเพลงนั้นอยู่จริงๆ คุณเป็นใครครับ ผมถามเสียงสั่น เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำจ้องมองผม อยากฟังเพลงของเราไหมล่ะ ผมถอยหลังกรูด วิ่งหนีสุดชีวิต ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงนั้นอีกเลย แต่ผมรู้ดีว่า เธอยังคงรอใครบางคนให้ไปฟังเพลงของเธอที่ป่าช้าแห่งนั้น